ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเพาะพันธุ์ขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่เราทราบดีอยู่แล้วว่าเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมีประโยชน์ในทางด้านการเกษตรมากมาย วันนี้เราก็จะมาทดลองกันนะคะ คืออุปกรณ์อย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ น้ำเปล่า น้ำเปล่านี้จะใช้เป็นน้ำดื่มก็ได้ หรือว่าน้ำบ่อ น้ำบาดาล หรือจะเป็นน้ำประปาก็ได้นะคะ แต่ถ้าน้ำประปาเราจะต้อง อย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่ามันจะมีการผสมคลอรีนลงไป ฉะนั้นเราจะต้องนำน้ำประปาเนี้ยไปตากแดดก่อนเพื่อให้คลอรีนมันสลายไป ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วคลอรีนตัวนี้มันจะฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ของเราให้ ตายไปได้นะคะ ดังนั้นเราต้องตากแดดไว้ก่อน 7 วันนะคะ ค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็คือไข่ดิบ ที่เราจะใช้ในการเป็นอาหารของจุลินทรีย์ของเราในการเจริญเติบโตนะคะ ค่ะ เรามาเริ่ม เพาะพันธุ์เชื้อจุลินทรีย์กันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ ตอกไข่ลงไปนะคะ ค่ะ อันนี้ทางเราจะใช้ไม่ใช้ตีนะคะ แต่จะใช้ในการเทใส่ขวดแล้วก็เขย่า เขย่าให้ไข่มัน เข้ากัน จากนั้นก็เทไข่ 1ช้อนโต๊ะ ลงไปใน ขวดน้ำของเรานะคะ แล้วก็เขย่า ก็จะได้ สีน้ำแบบนี้ออกมานะคะ จากนั้นเราก็เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปเลยให้เต็มขวด อันดับแรกต้องเขย่าก่อน ค่ะ เขย่า จากนั้นก็นำไปตั้งตากแดดนะคะ ก็เชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้ก็จะตั้งตากแดดอยู่ประมาณ 15 วัน ก็จะทำให้ได้เชื้อจุลินทรีย์ที่เจริญเต็มที่ก็จะสีจะมีลักษณะดังนี้นะคะ